หลังจากที่ผมได้สัมภาษณ์คู่มั่นหมื่นล้านเสร็จแล้ว ผมก็ต้องรีบบึ่งมาที่โรงแรม The Emerald ครับ เพราะว่าผมมีนัดกับบุคคลที่ผมคิดว่าเขาคือนักสร้างกระแสตัวยง ที่ผมต้องพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าไม่ว่าเขาจะทำหรือว่าหยิบจับอะไร ก็ต้องเป็นกระแสไปหมดครับ ไล่มาตั้งแต่ลาออกจากบริษัทเดิม เปิดบริษัทใหม่ โรงงานน้ำท่วม เชียร์โอลิมปิก มอบเงินอัดฉีดให้ฮีโร่เหรียญเงิน และล่าสุด แจกทองวันละล้าน แต่เตรียมผู้โชคดีหรือเปล่า คนอะไรจะสร้างกระแสเยอะได้ขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่ผู้ชายตัวใหญ่ หน้ายิ้ม ที่ชื่อว่าตัน อิชิตันครับ เคย นอนแล้วก็ใส่หมวกนี้ไปด้วยไหมครับ
โอ้ยนอนจะใส่หมวกได้ยังไงนะครับ
เคยไหม
คุณนอนผูกเล็กไทไหมล่ะครับดูดิ
มีบางวันถ้าเกิดผมเหนื่อยมากผมเพลียไม่ไหวผมก็เคยไหมมีไหม
ผมไม่เคยครับแต่ว่า
มีมันมีช่วงนี้ไปไหนแล้วไม่ใส่หมวกนี้ไหมครับ
ไม่มีครับเดี๋ยวนี้หมวก
คุณมีกี่ใบเนี่ยหมวกเนี่ย
ก็มีหลายใบหมวกตอนนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วครับ
ผมกำลังคิดเหมือนกันว่าผมควรจะใส่อะไรทุกวันผมกะว่าจะใส่ชุดเดิมๆในการสัมภาษณ์ทุกตอนแต่กลัวคนจะเบื่อ หรือตัดผมทรงเดียวกันคุณตันช่วยคิดให้ผมหน่อย
วูดดี้ก็จะใส่หน้ากากครับ ใส่หน้ากากจะได้เปลี่ยนคนนะเพราะว่าทุกคนจะรู้ว่าวูดดี้นี่นะมารายการวูดดี้เนี่ยตายหมดเลยนะวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นวิทยวัฒน์พรุ่งนี้ก็เป็นไตรภพเลย
อ๋อเป็นพี่อ๋อ
เข้าใจไหม อย่าไปวูดดี้เพราะวูดดี้เนี่ยโอ้โห
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหมก็อย่างอื่นมันก็เปลี่ยนยากครับผูกไทก็สีนู่นสีนี่นะเปลี่ยนหน้าไปเลยวันนี้มารายการวูดดี้เจอวิทยวัฒน์
ปัญญาบ้าง
เจอปัญญามั่งเจอใครเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วแต่ใครจะผู้โชคดี
วิทยวัฒน์ หรือบางวันผมก็จะเป็นพิยุทธ์ก็ได้อะไรเงี้ย
อะไรใครก็ได้นะครับอย่าเป็นคุณตันใช้ได้
คุณนี่เป็นคนที่มีอารมณ์ขันมาก
ครับอารมณ์ขันทำให้เราชีวิตดีขึ้นครับแล้ว
นั่นคือเหตุผลที่คุณซีกับอุดม
ไม่เกี่ยวก็ส่วนหนึ่ง
อ้าวก็ มันดูดึงดูดมาด้วยกันนี่คนที่มันฮาเหมือนกัน
คือจริงๆ ก็อันนี้มีส่วนเคยเราก็ชอบอยู่กับคนที่นะถ้าเราไปเจอคนทุกข์แบบอยากจะอยู่ไหมล่ะคุณดิเจอมันนั้นเราทำให้เราชีวิตเราเศร้าไปด้วยอ่ะ
ถ้ามีเข้ามาด้วยแล้วการตลาดมันจะดังขึ้น
อ๋อไม่จริงครับโลกนี้ไม่ได้มีอุดมแล้วผมจะทำการตลาดไม่ได้
ครับ
หรือไม่มีวูดดี้แล้วผมออกรายการไม่ได้ไม่จริงครับมันก็มีรอบตัวเรามีทุกอย่างอ่ะผมว่าเขามีเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งนะเงินซื้อไม่ได้สบายสบาย
คือ เงินซื้อคุณตันไม่ได้
อ๋อผมมีเงินน้อยนะครับแต่ศักดิ์ศรีเยอะครับ
ครับ แต่ไม่ได้เกาะเขาดังนะ
โอ้ย ผมก็เป็นคนเหมือนกันนะทำไมต้องขอคนเหมือนดังด้วยเหรอครับก็พึ่งกันซึ่งกันแล้วกันเป็นเพื่อนกันนะวูดดี้ผมก็ต้องช่วยผมผมก็ต้องช่วยวูดดี้ถ้าเราเป็นเพื่อนรักกันถูกป่ะ
อะไรจากนี้ผมก็จะช่วยคุณ
ช่วยทำอะไรครับ
แต่คุณก็ต้องช่วยผมด้วย
ช่วยอะไรล่ะครับ
ก็อะไรก็ได้
ได้ ช่วยปิดรายการวูดดี้ทิ้งไปอะไรเงี้ยผมจะไปขอร้องให้
ไม่ตลกเลยนะครับคุณตันมุกนี้ผมว่านะฮะไม่
ผมว่าคนไทยมาเบื่อแล้วนะเราอยากจะเปลี่ยนรู้
ผมว่าคนเบื่อที่จะดื่มอิชิตันเลยเหรอครับดีไหมฮะเราปิดพร้อมกันดีไหมครับทั้งสอง
โอเคครับผมอันนี้นี่เป็นการช่วยกันเลยครับ
เอาไม่ใช่ช่วยนะผมว่าเราต้องส่งเสริมสิครับ
ช่วย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ก็ ขอให้โชคดี
โชคดีอยู่แล้วครับ
อนาคตจะมีโครงการอะไรอีกไหม
ไม่รู้ครับ
ที่ฮือฮา
คือหา
ที่คิดว่าคนจะพูดถึงเพราะทุกอย่างที่คุณทำมัน ผมยังสงสัยเลยว่าทำไมแบบว่าคุณไม่ผายลมกลางที่สาธารณะผมว่าคนก็อาจจะฮือฮาก็ได้
อะไรเขาบอกว่าสิ่งที่ดียังไม่เกิดผมอยู่ในหนังสือคำตันนะสิ่งที่ดีสุดยังไม่เกิดผมไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะทำให้คนฮือฮาแต่ผมมีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่ใหม่ๆสำหรับให้ลูกค้า
ก่อนที่จะไปถึงประเด็นเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
คือไหนๆเราไม่เคยได้มีโอกาสคุยกันอย่างเป็นทางการในเกิดมาคุยผมคงต้องถามตรงๆเลยว่า
ครับ
ตั้งแต่เราเข้า มาทำธุรกิจเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณตันคือการตลาดป่ะ
เป็นการตลาด
คือ marketing ทุกอย่างคือการเซตการวางแผนการ PR การประชาสัมพันธ์
ก็ในมหาลัยมีวิชาการตลาดไม่ใช่เหรอ
ครับ
นั่นคือการตลาดก็ไม่ผิด
ครับ
เราถามว่ากระแสหรือการตลาดเนี่ย
ครับ
ผมไม่รู้นะว่าทำแล้วอะไรจะเป็นการตลาดหรืออะไรจะเป็นกระแส
ทุกอย่างที่ทำเนี่ยมันต้องเป็นข่าวหมด
ไม่จริง
ครับ
ก็ที่ผมทำไปอีกหลายอันก็ไม่เป็นข่าววูดดี้ไม่ได้ดู
ครับ
วูดดี้ไม่รู้
เช่น
ผมสร้างโรงเรียนไป30กว่าล้านทำสนามทำสวนสาธารณะอีก30ไร่30หลัก30กว่าล้านก็ไม่มีข่าว
แต่ก็ยอมรับไหมว่าบางกระแสเนี่ยเราตั้งใจสร้างเพื่อให้เป็นข่าวอย่างเช่นช่วงโอลิมปิกที่ผ่านมากับแก้วพงษ์ประยูร
ครับ
กับการที่เรา10 ล้านใส่ suitcase ไปให้ที่สนามบินแล้วก็รอว่านักข่าวมายืนข้างหน้า ชะภาพอันนั้นคือตั้งใจ
ไม่ต้องรอมันถ้าสมมติวันนี้แล้วกันวูดดี้ได้รางวัล
ครับ
นะเป็นรายการดีเด่นถ้าผมชื่นชม
ครับ
ผมควรจะเอาดอกไม้ไปมอบให้ในวันรับรางวัลไม่ใช่เหรอหรือว่าอีกเดือนนึงแล้วผมก็เอาไปให้
ถูกต้อง ครับ
แต่หนักกว่านั้นอีกผมก็ได้ประสบการณ์มาคือบางครั้งเงิน10 ล้านเนี่ยถ้าผมไปมอบผ่านคนอื่นเนี่ยคุณว่าวูดดี้ถึงแก้วถึงครบ10 ล้านไหม
คือกระบวนการทางความคิดของคุณตันตอนนั้นมันคือยังไงตอนที่จะประกาศว่าจะแจก10 ล้าน1 ล้าน 5 แสนตอนนั้นคือตั้งใจที่จะให้คนพูดถึงเราไหมตอนนั้น
อ๋อ ก็ผมเห็นว่าน่าจะปลุกกระแสให้คน สู้อะนะว่าณวันนั้นเคยแก้วก็เริ่มแผ่วแล้ว
ตอนนั้นคิดถึงอะไรมากกว่ากันคือปลุกระดมให้คนลุกขึ้นมาสู้หรือว่าชื่อเสียงของตัวเองที่จะดังขึ้น
อ๋อมันเป็นผลพลอยได้อยู่แล้วทำดีได้ดีชื่อเสียงก็มาตามผลงานนะครับทำไม่ดีชื่อก็เสียก็เป็นธรรมดา
ครับ คนก็บอกว่าเอ้ยทำไมไม่ให้เขาได้เงินทั้งๆที่เขาได้เหรียญทองนะผมก็จำได้เขาไม่ได้เหรียญทองทั้งที่เขาได้เหรียญเงิน แล้วคุณก็บอกผมก็ไม่สามารถให้ทุกคนได้ในกติกาผมก็พูดไว้อย่างนี้แต่สุดท้ายคุณก็ยอมกลับคำ
ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศตื่นเช้าขึ้นมาดูทีวี ต้องมีความรู้สึกเหมือนผมเลย
ครับ
ว่าแก้วถูกปล้นเหรียญทองไป แก้วแพ้แต่ชนะใจคนไทยทั้งประเทศผมก็มีความรู้สึกอย่างนี้
ครับ ครับ
งั้นแก้วถูกปล้นไปแล้วเหรียญทองวูดดี้ว่าผมสมควรจะปล้นเขาอีก5 ล้านไหมผมก็คืนเขาไป
ครับ
เขาควรจะได้รับ10 ล้านไม่เกี่ยวกับใครพูดอะไรเพราะเงินของผมผมจะให้ใครหรือไม่ให้เป็นสิทธิ์ของผมอยู่แล้ว
ช่วงหน้า เรื่องแจกทองทุกวันของคุณ มันเหมือนกับเป็นการเซ็ต คุณกล้าสาบาน
เมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้
ใช่ไหมแล้วผมขอ ก็ขอให้โชคดี